คลิปนี้จะสาธิตการ แต่งด้ามนะครับ หรือภาษาชาวบ้านเรียกว่าเหลาด้ามนะครับ แต่เราจะใช้ลูกหมู นะครับ กระดาษทรายเป็นตัว แต่งตัวเหลานะครับ จากการที่เราขึ้นเป็นรูปสี่เหลี่ยม ตามแบบตามทรงที่เราต้องการแล้วนะครับ ก็เริ่มแต่ง นะครับจะลบเหลี่ยมออก เพื่อที่จะให้ด้ามนั้นเป็นลักษณะกลม นะครับ ด้ามทรงนี้เขาเรียกว่าทรงพระรามเดินดงนะครับ เป็นลักษณะโค้ง นะครับ แล้วปลาย แอ่นขึ้นเล็กน้อย นะครับ ท้ายด้ามจะเป็นลักษณะ รูปหยดน้ำนะครับ เราจะทำเป็นลักษณะรูปหยดน้ำ เราจะทำ กลมนะครับ จะ ลบเหลี่ยม ที่เราทำไว้ออกทั้งหมดนะครับ ค่อยๆ ขัดลงไปเรื่อยนะครับ ขัดแต่ง ตรงที่มีเหลี่ยมออก นะครับ ให้ลักษณะ ด้านบน ใหญ่ด้านล่างเล็กนะครับ ท้ายด้ามนะครับ มองจากท้ายด้ามจะเป็น ลักษณะเหมือน กับหยดน้ำนะครับ ไม้ค่อนข้างจะใหญ่นะครับสำหรับด้ามนี้เพราะว่ามีดเป็นมีดเหน็บใหญ่ นะครับ เป็นใบมีดขนาด 15 นิ้ว นะครับ ต้องค่อยๆแต่งไปเรื่อยๆนะครับ เราจะเหลือเหลี่ยมทางด้านล่างไว้นะครับ ด้านล่างสุดของด้ามนะครับ ท้องด้ามนะครับ เราจะทำเป็นเหลี่ยมไว้ก่อน นะครับ เพื่อที่จะรักษารูป หยดน้ำไว้ นะครับ เพราะว่า ด้านท้องด้านล่างจะต้องเล็กนะครับ ด้านบนจะใหญ่ พอช่วงท้ายๆแต่งเราค่อยเอาเหลี่ยมช่วง ตรงกลางๆถึงด้านหน้าออก นะครับ แต่ช่วงนี้เราต้องรักษาเหลี่ยมไว้ก่อนเพื่อ ให้แนวมันได้นะครับ จาก คมมีดมาที่ท้ายด้ามนะครับ จะต้องตรงกัน นะครับ ค่อยเก็บไปทีละน้อยละน้อยนะครับ คือการแต่งครั้งแรกเลยเราแต่งแค่ประมาณ 70% พอ นะครับ ไม่ต้องเต็มร้อย ประมาณนี้ครับ